คู่หูยอดนักสืบ มีมี่กับบ๊อบบี้ วันนี้เสนอตอน คดีขนมปริศนาแห่งซอยดอกไม้ ในซอยเล็กๆ แห่งหนึ่งของเมืองใหญ่ บ้านไม้สีเหลืองข้างสนามเด็กเล่น มีลูกแมวตัวปุกปุยชื่อมีมี่ และลูกสุนัขจอมซนชื่อบ๊อบบี้ อาศัยอยู่ร่วมกัน พวกเขาเปิดสำนักงานนักสืบเล็กๆ ใต้โต๊ะรับแขก พร้อมแว่นขยาย ขนม และหมอนนุ่มๆสำหรับนั่งสืบคดี พวกเขาตั้งชื่อว่า นักสืบมีบ๊อบ วันหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังกินโดนัท บ๊อบบี้ก็ร้องขึ้นว่า ฮะ ขนมของป้าต่ายหายอีกแล้วเหรอ คดีนี้ต้องสืบแล้วล่ะ ป้าต่ายเป็นกระต่ายเจ้าของร้านเบเกอรี่ใจดีริมถนน เธอหน้าตาตื่น บอกว่าขนมพับชีสหวาน ทั้งถาด หายไปในคืนเดียว เหลือแต่เศษกล่องกับรอยเท้าแปลกๆ มีมี่ยกแว่นขยายขึ้นทันที ดูสิ นี่ไม่ใช่รอยเท้าของแมวหรือนก แต่เป็นรอยกลมๆ มีเมือกด้วย แปลกมาก บ๊อบบี้ย่นจมูกดมแล้วพูดติดจมูก กลิ่นคล้ายสาหร่ายนิดๆแฮะ พวกเขาเริ่มเดินทางไปตามรอยเท้า พบว่ามันพายังท่อน้ำใต้เมืองที่มีเสียงปริศนา แหกแหกขนมอีก หวานหนนหนน เสียงแปลกประหลาดทำให้มีมี่ขนฟู ทั้งคู่เดินเข้าไปในท่อน้ำ พบเศษกล่องเบเกอรี่ รอยข่วนและเมือกลื่นๆ ติดอยู่เต็มผนัง วันต่อมา พวกเขาพบกับเจลลี่ ลูกงูน้ำสีเขียวตัวนุ่มนิ่ม ที่เพิ่งย้ายมาอยู่ใต้ท่อน้ำใกล้ๆ เจลลี่สะเอิดเมื่อถูกถามถึงขนม และบอกว่า ผมไม่ได้ตั้งใจ แค่หิวแล้วกลิ่นมันหอมมากเลย มีมี่จ้องเขม็ง บ๊อบบี้ทำตาดุ แต่ทั้งสองก็เริ่มสงสัยว่าเรื่องนี้อาจไม่ได้จบแค่นี้ เจลลี่เล่าว่าเขาแอบเห็นนกแร้งสามตัว บินมาทิ้งเศษขนมเปื้อนกล่องลงท่อน้ำ พวกนั้นน่าจะเป็นขโมยตัวจริง และเขาแค่ไปกินเศษเหลือ มีมี่พึมพำว่า นกแร้งสามตัว ปีกดำ แว่นดำ ผ้าพันคอแดง ใช่เลย แก๊งจิ๊กจอกบิน มีมี่และบ๊อบบี้วางแผนร่วมกับเจลลี่ โดยทำขนมปลอมหลอกล่อ และแอบซ่อนกล้องของเจ้านกฮูกที่อยู่ต้นไม้ใกล้ๆ ค่ำคืนนั้น ทั้งสามแอบมองผ่านกล้อง ปีกดำ ผ้าพันคอแดง และกล่องขนมที่กำลังถูกขโมย เฮ้ย กล้องนั่นอะไร หนีเร็วๆ แร้งทั้งสามบินหนีแต่ไม่พ้นสายตานักสืบจิ๋ว ทั้งสองส่งเสียงให้บรรดาสัตว์ในซอยออกมาช่วยปิดทาง บ๊อบบี้กระโดดคว้าหางได้หนึ่งตัว ส่วนมีมี่กระโดดลงมาโฉบถุงขนมที่แร้งถือ ในที่สุดตำรวจแมวประจำเมืองก็มาถึงพอดี เช้าวันรุ่งขึ้น ร้านเบเกอรี่ของป้าต่ายมีลูกค้ามากมายมาร่วมงานขอบคุณนักสืบมีบ๊อบ พร้อมขนมฟรี1วัน เจลลี่กลายเป็นพนักงานเช็ดโต๊ะ ป้าต่ายรับเขาไว้เพราะความจริงใจ ส่วนมีมี่กับบ๊อบบี้นั่งพุงกาง กินพับชีสอย่างมีความสุข อีกคดีหนึ่งจบลงด้วยดี แต่พรุ่งนี้ใครขโมยขนมที่สวนหรรษากันนะ นักสองหันมามองหน้ากันแล้วยิ้ม ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะคะ